มาวิ่งว่าวของพ่อนะครับผมเอาใหม่นะครับเมื่อกี้ เอาขึ้นแล้วธนูขาดนะครับผมไม่คุ้มค่าเลย เอาใหม่นะครับผม ไป โอ้ไม่ขึ้นนะครับผม ต้องรอก่อนครับ รอลมแป๊บหนึ่งนะครับผม รอลมก่อนนะครับผม เอาน่าจะได้แล้ว ไปแล้วครับผม ไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนะครับ ว่าวของพ่อไปแล้วไปแล้วนะครับ ว่าวของพ่อผม ก็ขึ้นดีอยู่นะครับผม สั่งผ้าล่มมามันเหลือนะครับผมก็เลย บอกให้พ่อทำนะครับ ก็ขึ้นดีอยู่นะครับผมของพ่อนะครับ ของพ่อก็ขึ้นดีอยู่นะครับ แต่ก่อนพ่อผมทำขึ้นดีมากนะครับผม ตอนที่ผมอยู่ป.6 นะครับจะขึ้นม.1 พ่อทำว่าวให้วิ่งนะครับผม ดึงแทบจะร้องไห้นะครับผมตอนนั้น แต่ตอนนี้ทำเองเป็นนะครับผม ก็เลย ทำแข่งกับพ่อนะครับผม ก็เลยลอยเอาของพ่อมาวิ่งนะครับ ของผมมันธนูขาดแล้วนะครับผมเอาลงตั้งแต่บ่าย 3นะครับผมตอนนี้ก็ น่าจะ 17 นาฬิกาแล้วมั้ง คิดว่านะครับผม ขึ้นดีอยู่นะครับผม